คลิปนี้ผมจะพาไปชมกับ Super Shoes จากแดนประดิบ ที่มีคอนเซปต์ว่าให้คุณวิ่งเร็วกว่าที่เคยมา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza นะครับกับผมแป๊บนะครับ คลิปนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงนะครับ เป็นวิวทะเลพัทยานั่นเองนะครับ ย้อนแสงนิดหน่อย หรืออาจจะเยอะถ้าคลิปนี้หน้ามืด แล้วก็หน้าบวมเนี่ย เพราะว่าเมื่อคืนนอนดึกนะครับ ดื่มไปนิดหน่อย ดื่มไปนิดหน่อย ก็ต้องต้องกราบขออภัยล่วงหน้าเลยนะครับ ถ้ามีเสียงแทรกอะไรต่างๆนะครับ ก็อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าตัว ASICS นะครับ Metaspeed Edge Plus ที่อยู่ในกล่องนี้กันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่กอล์ฟนะครับที่ เรียกได้ว่าเอื้อเฟื้อนะครับให้ยืมนะครับเจ้าตัว Metaspeed Edge Plus เนี่ยมาทดลองสวมใส่แล้วก็รีวิวนะครับเพราะว่าถ้าจะซื้อเองนะตอนนี้คงหนักไปนะครับก็ต้องบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยสำหรับ Asics Metaspeed Edge Plus นะครับราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ เทียบราคาแล้วแพงแพงจัดเลยล่ะไปเทียบกับ Super Shoes อื่นๆนะผมว่า ราคาอาจจะตั้งสูงเนาะแต่ก็มีส่วนลดต่างๆลงมาอีกนะครับแต่ว่า ASICS เนี่ยในรุ่น Metaspeed Edge เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Sky Plus หรือว่า Edge Plus เนี่ยไม่ร่วมโปรโมชั่นใดๆเลยนะครับหมายความว่าไม่มีส่วนลดเลยไม่ร่วมบัตร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรเลยมันเลยทำให้ผมเนี่ยไม่ต้องคิดเลยนะครับในการที่จะเลือกซื้อนะครับเพราะว่า ยังก่อนดีกว่านะฮะราคาระดับนี้โอเคยังไงก็กราบขอบพระคุณพี่ก๊อฟอีกทีหนึ่งนะครับมาคอมเมนต์ด้วยแล้วกันเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวเราทำความรู้จักกันเลยเริ่มจากตัวกล่องเนี่ย กล่องนี้ก็คือเป็นกล่องมาตรฐานเบสิกของเจ้าตัว ASICS เลยนะครับกล่องสีน้ำตาลสัญลักษณ์ธรรมดามากๆนะครับไม่บอกก็ไม่รู้เลยเนี่ยว่าราคาแพงเนาะจนกว่าเราจะได้เห็นป้ายราคานั่นเองนี่ คู่นี้ก็ต้องบอกก่อนครับว่าไซส์มันใหญ่เกินมาตรฐานผมไปค่อนข้างเยอะนะครับ อ่าเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันก็คือทุกคู่ทุกรุ่นนะครับ ปกติผมจะใส่ไซส์ เก้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆผมมีความรู้สึกว่าเวลาลองแล้วเนี่ย อย่างล่าสุดเนี่ย มีได้โตรินหกมาเนี่ยนะครับ เวลาใส่ไปปุ๊บก็แน่น คือความยาวอ่ะน่าจะได้ ความยาวคือพอที่นิ้วโป้งกดลงใช่ไหมครับ แต่ว่าความกว้างหรือว่าหน้าเท้าเนี่ยมันเริ่มบีบแล้วแต่ละคู่เนี่ยผมเจอปัญหาตั้งแต่ Nimbus ยี่สิบสี่ นะครับ มาเจอที่ตัวโทรินหกอีกนะครับ เช่นเดียวกันในรุ่น Metaspeed Edge นะครับ ผมได้ไปทดลองสวมใส่ที่ช็อป ASICS นะครับ ก็ เก้า ยู เอส มาไม่ได้เลย เนื่องจากตัวหลังเท้าเนี่ยรัดเหมือนเดิมเลย ทำให้ไซส์ที่ผมใส่ได้ก็คือ เก้าจุดห้า ยู เอส นะครับ หรือว่า สิบ ยู เอส นั่นเอง แต่คู่นี้คือมา สิบเอ็ด ยู เอส ก็ก็รัดเชือกแน่นๆหน่อย แล้วก็ลองวิ่งอะนะ ถามว่าเหลือเยอะไหมก็เยอะอะเหลือประมาณแบบนิ้วครึ่งอะเออทำให้อาจจะหลวมไปนิด แต่ก็คิดว่าพอจะเล่าได้นะครับ โอเค เปิดกล่องกันเลยนะครับ โอ้โห สิ่งแรกเลยนะ ที่หยิบขึ้นมานะฮะ ดูสิ โอ้โห เทียบกับสีน้ำทะเลได้ไหม คือเปิดกล่องมาแว็บแรกเลยคือแบบ โอ้โห สวยอะเนาะสวยแบบ สวยแบบตะโกนอะสวย สวย อะไรอย่างเงี้ย สวยจริง คือแบบสิ่งเดียวที่จะทำให้หวั่นไหวนะครับ ในการที่จะยอมเสียตังค์ แปดพันห้าร้อย บาทเนี่ย ผมว่าก็คืออันดับแรกก่อนสวมใส่เลยคือ สวย สวยจัดเลย เออ นะครับ ก็ไปดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ เพราะผมว่าโดยรายละเอียดต่างๆในช่องที่แบบช่องช่องร้านดังๆนะครับ หรือว่าช่องพี่นักวิ่งยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยน่าจะทำให้หมดแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้จะเอาเป็น feel แบบความรู้สึกนะครับ แล้วก็สำหรับมือใหม่แล้วกันที่แบบพอมี budget เนี่ยว่ามันน่าเล่นไหมนะครับ โอเค ด้านบนก็จะเป็น upper เป็นผ้าตะข่ายนะครับ เป็นผ้าตะข่ายส่วนบนเนี่ย ลองสวมใส่เดินแล้วเนี่ย โอ้โห ระบายอากาศได้ดี ดีมากๆเลยนะครับ เทียบกันเนี่ย ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ เพราะว่าอย่าง Super Shoes เนี่ย ผมเคยใส่แค่ Vaporfly Next Percent เท่านั้นเองนะครับ ก็เทียบเรื่องการระบายเนี่ย ผมมองว่า Metaspeed Edge เนี่ยทำได้ดีกว่านะ น้ำหนักเนี่ยก็ดีมากนะ เบาสัมผัสดี คือเป็นลักษณะผ้าตะข่ายก็จริงแข็งๆนะ หมายถึงว่าวัสดุเป็นวัสดุแบบ solid อะแข็งหน่อยเนาะ ไม่เหมือนพวก knit อะแต่ว่า สัมผัสที่สวมใส่เข้าไปเนี่ยมันนุ่มสบายจริงๆนะครับ ส่วนเรื่องสีสันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะ สวยงามมากนะครับ ตัว heel cup heel counter ตรงนี้ก็บุวัสดุภายในผมชอบแบบนี้มากกว่าที่มันเป็นแบบ เป็นแบบ mesh สากๆอ่ะ อันนี้มันจะเป็นเหมือนผมจะพูดว่าอะไรเดีย มันจะนุ่มๆแล้วก็ลื่นๆเป็นไหมอ่ะ แต่ความลื่นไม่ใช่ลื่นแบบที่จะทำให้มันหลุดจากรองเท้านะ เพราะว่าการดีไซน์เนี่ยตัว heel counter มันโอบอุ้มตัวข้อเท้าแล้วก็ตัวตาตุ่มได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่วัสดุตรงนี้ผมชอบชอบแบบนี้มากกว่า นะครับ มันก็คือนุ่มสัมผัสดีนะครับ ตัวลิ้นรองเท้านะครับ ลิ้นรองเท้าเป็นวัสดุบางๆเลยแผ่นเดียวเลยเป็นหนังกลับนะครับ เป็นหนังกลับบางๆนะครับ แล้วก็บนหนังกลับเนี่ยก็มีอ่าบนลิ้นรองเท้าเนี่ยก็จะมีเจาะรูระบายความร้อนไว้รอบๆเลยนะครับ วัสดุเนี่ยโหผมอยากจะใช้คำว่ามันพรีเมียมจริงๆนะครับ เป็นวัสดุหนังกลับแบบ Alcantara เลยนะครับ หรือว่าแบบพวกหนัง Dinamica Microfiber ในรถ Mercedes-Benz นะครับ โอ้โห อันนี้ feel feel feeling ดีมากเวลาสวมใส่เนี่ยนุ่มแล้วผมชอบนะ เพราะว่า ลิ้นรองเท้าบางยี่ห้อบางรุ่นที่บางๆเนี่ยไอ้ตรงขอบเนี่ยมันชอบมากดตัวข้อเท้าแล้วมีปัญหาในการ บางทีไม่เจ็บก็จริงแต่ก็รำคาญนะครับ โอเค บนลิ้นรองเท้าก็จะระบุตัวป้ายยี่ห้อ ASICS นะครับ แล้วก็ Metaspeed Edge นั่นเองนะครับ ไล่มาดูด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ โอ้โห มันไล่เฉดสีได้แบบสวยงามสุดๆอ่ะ ดูสิ เนาะ แล้วก็มีตัว สัญลักษณ์ระบุไว้เลย Metaspeed Edge นะครับ อันนี้ดีมาก โอเค เชือกรองเท้า อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันเนาะ เชือกรองเท้าเนี่ย เชือกรองเท้าอ่ะ มันจะเป็นลักษณะแบบ แบบบางๆเนาะ บางๆ แล้วก็ออกแบบมาเห็นไหมฮะ โอ้โห มันย้อนแสงนิดหน่อยนะ แต่อยากให้เห็นทะเลไง มันบางๆ แล้วก็เป็นหยักๆอ่ะ คล้ายๆใน Vaporfly Next Percent เลย โชคดีที่ผมได้ลองใช้ Next Percent มานะครับ ก็เลย ก็เลยคิดว่าพูดตรงนี้ได้นะครับ อ่า ส่วนตัวสำหรับผมนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆนักวิ่งบางท่านก็ชอบ แต่สำหรับผมเนี่ย มันสวนทางกัน ถ้าผมมัดเชือก มัดเชือกรองเท้าปกติเนี่ยหนึ่งผมจะไม่ร้อยรูสุดท้ายเพื่อล็อกข้อเท้านะครับ แม้แต่ไซส์เวอร์ๆอย่างนี้นะ เกินเท้าผมไปเยอะนะครับ สองคือผมจะชอบมัดเชือกแค่ทบเดียว ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไอ้เชือกแบบเนี้ยผมเจอปัญหาตั้งแต่ใน Vaporfly Next Percent แล้วก็คือมันคลายตัว ขนาดผมเป็นคนวิ่ง pace เต่านะ Easy Pace ก็อยู่ประมาณ pace แปดเก้าสิบ เนาะ pace ปกติถ้าจะทำความเร็วหน่อยก็เป็น pace ห้า pace หกเนี่ย คือค่อนข้างช้าถ้าเทียบกับที่เราจะใส่รองเท้า super shoe นะ แต่มันเจอปัญหาเชือกหลุด เออเชือกแบบเนี้ยผมว่า มันเหมือนผมเคยดูรีวิวอะไอ้ที่มันเป็นตัวซี่ๆอย่างเงี้ย มันทำออกแบบออกมาเพื่อให้มัดเชือกแน่นใช่ไหมแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมว่ามัน พอผูกแล้วมันมันคลายตัวครับมันแบบเคลื่อนเคลื่อนตัวได้ง่ายกว่าแต่มันก็มีวิธีแก้ไขนะเราก็มัดโบปกติได้แหละเออสมมติมัดอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็มัดอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ อ่าแล้วก็เอาไอ้โบเนี่ยผูกกันเข้าไปเลย อ่าแค่นี้ก็แน่นเหมือนกัน soft insole ก็จะมีระบุนะครับ MetaSpeed Edge นะครับแล้วก็ แกะไม่ได้เนาะ แกะตัวพื้น insole ไม่ได้ก็ด้วยความที่เป็นรองเท้าสายซิ่งด้วยแหละผมว่ามันก็ไม่ควรจะให้ sole หรือว่า soft เนี่ยมันมีการเขยื้อนนั่นเองนะครับ ใต้ล่างเอ่อถัดลงไปในใน ตัว heel counter เนี่ย มันเป็นวัสดุหนังกลับเหมือนกันเนาะคล้ายๆบริเวณคือมันบุด้วยวัสดุหนังกลับอะคล้ายๆบริเวณลิ้นรองเท้าเลยแล้วก็แอบเจาะรูระบายอากาศไว้ด้วยนะอ่าเดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูแล้วกันซึ่ง แน่นอนแหละเรื่องเนี้ยผมว่ามันเบาสบายระบายอากาศได้สุดยอดแน่นอนอย่าง ASICS ที่เป็นรุ่น Racing หน่อยผมเคยใช้ตัว Sky Sensor Japan ตัวนั้นก็แบบระบายอากาศดีแต่ตัวเนี้ยดีกว่าถัดมาที่พื้นโฟมชั้นกลางนะครับหรือว่า midsole นั่นเองนะครับ midsole ตัวนี้ก็มากับตัวโฟม เอฟ เอฟ Turbo นะครับ เอฟ เอฟ Turbo เนี่ยผมได้ลองสัมผัสอันนี้ก็คือเป็นรุ่นเป็นคู่แรกเลยเนาะที่ก่อนหน้านี้ผมก็จะใช้เป็น อ่า Nimbus ใช่ไหมครับก็จะเป็น เอฟ เอฟ Blast Plus นะครับหรือว่าจะเป็น Nova Blast เนี่ยก็ก็จะเป็น เอฟ เอฟ Blast นั่นเองนะครับ feel ผมว่า เอฟ เอฟ Blast กับ Plus อ่ะ ใกล้เคียงกันด้วยความที่มันอาจจะออกแบบมาเพื่อการ support นะครับ เอฟ เอฟ Turbo นี่ฉีกไปเลยคืออย่าง เอฟ เอฟ Blast Plus โอ้โหลิ้นมันพันเนาะ เอฟ เอฟ Blast Plus กับ เอฟ เอฟ Blast เนี่ยมันกดแล้วมันจะนุ่มกว่านะครับแต่ว่า เอฟ เอฟ Turbo เนี่ยมันจะแบบนุ่มไหมหมายถึงว่าสัมผัสอะนุ่มนะแต่กดไม่ค่อยลงอ่ะคือมันมีความ firm มากกว่า firm จริงๆถ้าเรากดเนี่ย มันจะแบบคืนตัวเร็วมากคือเป็น shock up ที่เด้งเด้งแบบ พร้อมจะถีบคุณไปข้างหน้าจริงๆอ่ะเนาะแล้วก็มีความหนานะครับผมไม่เคยใช้ตัวเดิมเนาะแต่ว่าตัว Vaporfly ที่ผมเคยใช้เนี่ยถ้าเทียบแล้วอ่ะ ความหนานะครับความหนาของพื้นโฟมเนี่ย Vaporfly มันจะหนากว่านะหมายถึงว่าความสูงอ่ะแต่ว่าตัวเนี้ยผมว่ามีมันมีความแบบ อ้วนอ่ะ แบบพุงป่องอ่ะยิ่งถ้าใน Metaspeed Sky Plus นะมันยิ่งแบบโอ้โหท้องป่องไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็เรียกได้ว่าความสูงต่างๆเนี่ยโอเคมันแบบใกล้เคียงกับ Vaporfly เลยนั่นเองนะครับ ถัดมาที่พื้นชั้นนอกอ่าต้องมีภาษาไทยก่อนนะครับหรือว่าตัว Outsole นั่นเองนะครับ Outsole เนี่ยก็จะมาในยางที่เป็นเรียกว่า Asics Grip นะครับเขาเขียนว่าระบุไหมไหม เขียนระบุไว้ไหมไม่มีนะ แต่ว่าก็ตามสไตล์ของรองเท้า super shoe นะครับ บางทีตัวตัวแผ่นเอาโซเนี่ยก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับ แน่นอนแหละก็จะเน้นครึ่งหน้านะครับ ครึ่งหน้าด้านบนนะครับ ในส่วนของกลางเท้าปลายเท้านะครับ ที่ต้องสัมผัสพื้น แล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยก็จะน้อยหน่อยนะครับ มีแค่ตรงบริเวณส้นที่เอาไว้ลงนั่นเองนะครับ และที่สำคัญก็คือมันลดลงไปนะครับ ตัวแผ่น แผ่นเอาโซเนี่ยนะครับที่เป็นยาง ASICS Grip เนี่ยลดลงไปจากรุ่นเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Metaspeed Sky หรือว่า Metaspeed Edge นะครับลดลงไปตรงนี้นะครับ เพื่อลดน้ำหนักด้วย แต่ว่าเท่าที่ดูรีวิวนะครับ หรือว่าลองเปรียบเทียบแล้วว่าน้ำหนักมันพอๆกับ พอๆกับรุ่นเดิมเลยนะ เนื่องจากว่าตัวโฟมอ่ะมันอ้วนขึ้นอ่ะ คือไม่ได้บอกว่าหนาขึ้นนะ มันอ้วนขึ้นจริง ถ้าเราดูเนี่ยโอ้โหมันนูนขึ้นมาเลย มันนูนขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ก็คือความมั่นคงนั่นเองนะครับ ในเรื่องความรู้สึกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะขอเป็น อี พี สอง แล้วกัน แยกคลิปหน่อยเดี๋ยวมันจะดูยาวจนเกินไปนะครับ นี่ก็ตื่นเต้นมากพอแล้วที่ได้ รองเท้าราคาระดับนี้มารีวิวนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ก๊อฟอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ส่งมาให้ทดลองใช้งานนั่นเองนะครับ ในการออกแบบของเจ้าตัว Metaspeed Edge กับ Sky Plus ก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ก็คือในส่วนของตัว drop นะครับ ตัว drop ตัวนี้จะเป็น drop แปด นะครับ ขณะที่ตัว Sky เนี่ยจะเป็น drop ห้า แล้วก็การวางแผ่นคาร์บอนจะต่างกันนะครับ ในรุ่น Edge Plus เนี่ยจะวางแผ่นคาร์บอนนะครับ อยู่ ใกล้กับพื้นมากกว่าก็เนี่ยก็คือเป็นพื้นโฟมนะครับ พื้นโฟมประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นแผ่นคาร์บอนนะครับ แล้วก็แปะด้วยโฟมอีกชั้นนะครับ ขณะที่ Sky นะครับจะเป็นพื้นโฟมประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แผ่นคาร์บอนเนี่ยมาติดหรือว่าใกล้กับฝ่าเท้าเราเลยนะครับ แล้วก็ไปเน้นตัวโฟมที่สัมผัสกับพื้นอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสองรุ่นเนี่ยก็จะเป็นรองเท้า super shoe เช่นเดียวกันนะครับ ตามที่ ASICS บอกเนี่ยเขาจะเรียกว่าออกแบบมาคุณสมบัติในการเพิ่มความเร็วที่ต่างกัน อย่างตัว Sky Plus เนี่ยก็จะใช้ในการเพิ่มระยะเท้าอะครับ ระยะการก้าวนะครับ การ stride ให้ยาวยิ่งขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ทำความเร็วที่ต้องการเพิ่มระยะก้าวให้ยาวขึ้นนะครับ ขณะที่ Edge Plus เนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเร็วด้วยการเพิ่ม cadence นะครับ หรือว่ารอบขาที่มากขึ้นเร็วขึ้นนะครับ สังเกตตัว ตัวการออกแบบเนี่ยหน้าเขาจะเชิดเนาะเนี่ยมันจะเด้ง แต่มันไม่เด้งกลับเนาะเพราะว่าเพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันมีแผ่นคาร์บอนเนี่ยมันต้องใช้ในการแรงในการดีด speed ออกไปนะครับ อันนี้คือการออกแบบที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนวัสดุที่ทาง ASICS เคลมเอาไว้นะครับว่าวัสดุส่วนบนเนี่ยครึ่งหนึ่งเนาะหมายถึงว่า upper เนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้จากการรีไซเคิลเอาจริงๆนะครับผมว่าดูไม่ออกเลยเนาะ อันนี้ไม่อยากจะกระทบแต่ก็ขอพูดนะครับ เพราะว่าไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเนาะถ้าเราเทียบกับวัสดุ รีไซเคิลของอีกแบรนด์หนึ่งอย่างเช่น ตัว Adidas นะครับ Adidas หรือว่า Nike ก็ได้ Nike เนี่ยผมเห็นเห็นผลเยอะก็คืออย่างในรุ่น Zoom Fly ห้า นะครับที่ลองสวมนะครับผมว่าวัสดุเนี่ยสัมผัสได้เลยว่าเป็นวัสดุรีไซเคิลก็คือไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคุณภาพก็ยังสูงอยู่อันนี้พูดถึงในตัว Nike นะแต่ว่า มันยังพอจับความรู้สึกได้อะว่าเป็นความรู้สึกของวัสดุรีไซเคิลแต่เนี่ยผมดูไม่ออกเลยว่าแบบโอ้โห นี่รีไซเคิลเหรอเนี่ย มันเป็นงานประณีตที่แบบสุดยอดจริงๆนะครับ เป็นงานศิลปะพูดผิดโคตรดีเลยเออ ยังไงเดี๋ยวความรู้สึกของการสวมใส่อ่ะผมขอต่อไปเป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะ เพราะว่าไม่มีสคริปต์เนี่ยผมก็พูดไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวกลัวท่านใดเบื่อนะครับคลิปหน้าก็จะเล่าให้ฟังแล้วกันกับบรรยากาศเดิมเนี่ยแค่เราตัดครึ่งนึงออกไปนะครับคลิปต่อไปจะมาเล่าให้ฟังว่าความรู้สึกหลังจากที่สวมใส่ลองเดินเป็นอย่างไรนะครับชอบไม่ชอบอะไรลองวิ่งสั้นๆดูแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับมือใหม่หมอไหมเพราะผมเนี่ยถือว่าเป็นมือใหม่มากๆแหละวิ่งมานานแล้วแต่ก็ยังเป็นมือใหม่เพราะว่าวิ่งไม่ดีสักทีนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าได้รู้กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหากถูกใจฝากกด subscribe ติดตามรอไว้เลยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากกูรูบ้างไม่รู้บ้างนะครับจากผมนั่นเองนะครับหรือคลิปหน้าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันว่ารู้สึกอย่างไรกับมันบ้างนะครับชอบไม่ชอบอย่างไรก็เปรียบเทียบได้ก็คงเทียบได้กับแค่ Vaporfly Next Percent สองแล้วกันนะครับว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบครับสวัสดีครับ